ตลาดหุ้นเวียดนามยังไปต่อได้ไหมในปีนี้ ในขณะที่กำลังเจรจาทางการค้ากับสหรัฐ ทางเรามองว่าตลาดหุ้นเวียดนามมีแนวโน้มไปต่อในปีนี้ เนื่องจาก หนึ่ง การลงทุนภาครัฐยังเติบโตได้ค่อนข้างแรง รัฐบาลเวียดนามตั้งเป้างบลงทุนภาครัฐถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน ถือเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่น่าจับตามอง สอง ตัวเลขเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับภาคการบริโภคยังคงฟื้นตัวดี ยอดค้าปลีกและจำนวนนักท่องเที่ยวยังคงพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงไตรมาสหนึ่งของปีนี้ เป็นสัญญาณว่ากำลังซื้อภายในประเทศยังคงค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง สาม งบไตรมาสหนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า ของบริษัทจดทะเบียน โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มธนาคารยังคงเติบโตดีอย่างต่อเนื่อง ทางบลจ. Principal ขอแนะนำ Principal VNEQ ที่มีกลยุทธ์เชิงรุกลงทุนในหุ้นเวียดนามโดยตรง บริหารโดยผู้จัดการกองทุนที่มีความเชี่ยวชาญในหุ้นเวียดนาม และทีมผู้จัดการกองทุนที่สามารถสื่อสารประสานเวียดนามได้อย่างคล่องแคล่ว ทางกองทุนมีกลยุทธ์ลงทุนเชิงรุก เน้นลงทุนหุ้นขนาดใหญ่เติบโตสูงที่มีคุณภาพดี และมีธรรมาภิบาลสูง มีผลงานโดดเด่นชนะเบนช์มาร์กในช่วงเวลาย้อนหลัง ห้า ปี และได้รับรางวัล Morningstar ห้า ดาว